เธอไม่ให้ก็ห่วงและ ห่วงและ หยุดคิดถึงไม่ได้ไม่ถึงก็ช่างถึงก็ช่าง เส้นถึงนี้ไงก็เข้มแข็งบ้างอ่อนไหวบ้างเกิดความภูมิใจไม่อยู่กับหาไม่แค่มันไม่ฟัง ผมแค่ใครที่ เคยบอกไว้ ผมเป็นดีไม่มีใครใจไม่มีเจ้าของ เจอทีเดียวเจอเธอทีเดียวก็มันเกิดอาการที่ชอบ เธอคนเดียวการคุณคนเดียวที่มันเจ้าอยู่ตรงที่นอนเสียงเสียงพลางพลางพลาง Crazy love crazy love เธอก็ปังปังปัง กี่ครั้งใจก็รักเธอ แค่มองตาก็รักเนี่ยมันเป็นไปได้ไง โดนอย่างฉันฉันฉัน ยังโอ้ยมันยิ่งเธอ ใกล้ใกล้เธอไม่ให้ก็ห่วงและ ห่วงและ หยุดคิดถึงไม่ได้ไม่ถึงก็ช่างถึงก็ช่าง เส้นถึงง่ายๆก็แค่แค่พักออกไว้พักแค่ความภูมิใจมันอยู่กับ ฟัง แล้วเธอมาจากไหนเนี่ย search ไอ จีไม่เจอ รู้ว่าใจมีเธออยู่แบบไม่ยอมไป คนที่เธอให้ความเสน่ห์เป็นคนเดียวที่ใจพิเศษ ได้คอยดูแลเธอเป็นคนที่เธอไว้ใจ ความจริงที่เป็นอย่างนี้มากพอ แต่คงไม่พอก็แค่ฉันได้ แค่เธอให้ความเสน่ห์แต่ไม่คิดว่าฉันไม่เสน่ห์เป็นคนรู้ใจ
ไม่ได้ยินเลยคิดถึงกันไหมครับ โอเค เรียกว่าอันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกที่พวกเรามาเยือนที่นี่เลยนะครับ ก็ขออนุญาตแนะนำตัวอีกรอบดีไหมครับเผื่อใครหลายๆคนเพิ่งผ่านมาอ่าใช่
ผ่านไปเมื่อกี้
มา
เอ้ยโย
PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ สวัสดีทุกคนนะครับเรา PROXIE จาก Brothers Music นะครับ
มาฮะเอาละใครเป็นใครชื่อเสียงอะไรมาจากไหน
ฝั่งโน้นอ่ะฝั่งโน้นอ่ะฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งนี้ก็ได้
ฮะ
ฝั่งนี้นะครับ สวัสดีครับโชกุน PROXIE ครับ
สวัสดีครับวิน PROXIE ครับ
สวัสดีครับคิม PROXIE ครับ
สวัสดีครับสกาย PROXIE ครับ
สวัสดีครับวิกเตอร์ PROXIE ครับ สวัสดีครับดอม PROXIE ครับ เพลงที่เพิ่งจบไปเมื่อกี้นะครับมีชื่อเพลงว่า Crazy Love กับเพลง
ตบปากถูกต้องนะครับ
ตบปากชื่ออาจจะรุนแรงนิดนึงนะครับ แต่ว่าเป็นซิงเกิลล่าสุดของพวกเรา PROXIE นะครับ มีเนื้อหาเกี่ยวกับแบบว่าบางคนเราอาจจะเคยบางทีเราจะเคยพลาดพลั้งพูดอะไรไปแล้วแบบเสียดายไม่น่าพูดไปเลยแล้วแบบตบปากแล้วโยนทิ้งอะไรอย่างเงี้ยครับ สามารถชม เอ็ม วี กันได้นะครับทาง YouTube PROXIE
ทุกคนพร้อมขนาดนี้งั้นเราไปเพลงต่อไปกันเลยครับ
เพลงนี้ขอมอบให้กับคนที่กำลัง เจ็บอยู่ครับ ร้องได้ช่วยร้องนะครับผม
คิดว่ารักมันจะจบได้รวดเร็วเกินไป ไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้เตรียมใจ สิ่งที่ต้องรักมันคงไม่เหมือนความฝันเท่าไหร เมื่ออยู่ดีๆเธอบอกจะไปหมดเลยเธอไม่ได้ทำผิดแค่ฉันไม่ระวังแค่ฉันไม่ทันเธอได้เตรียมใจ อย่าโทรมาเลยเธอไม่ต้องแค่รอให้ฉันเอาเวลาไปทรมานดีกว่าไหม จะอยู่ใน ข้างใน เอาไว้ก่อน ตอนนี้ฉันพูดไม่ไหว ไม่ต้องมาถามสักคำไม่มีเธอขอโทษอะไร ไม่เห็นต้องแค่ไม่เห็นต้องใส่ใจ เธอไม่ได้ช่วยเช็ดน้ำตา